มาหยังก็ไปนั่งอยู่ไกลแถบาดเนี่ย พระเอกเอก เอ้า มากินข้าวน้ำเขาก็ไปรีอยู่ไกลแถบาดนี่ เอาพระสังมานั่งหยังเลยพระสังอ่ะ เอื้อนป่าบ่พระสัง โอ้ปาด นั่งทั้งหกคือมาละบาดนั่งทั้งหกแน่มาปล่อยแล้วสามสาวบัดนี่ เฮล สวัสดีค่ะ มาเฝ้าพระสังติ
ซ้อมก่อนล่ำอยู่ค่ะ
ตีมันมาเฝ้าพระสังเอาก็ดีแท้สามสาวมานั่งทำอะไรกันที่นี่อีกวันนี้
เอาวันนี้มาหัวเรากะแจกกันไปคนละถุง
ซ้อมกลอนลำค่ะ
นี่ยังล่ะ
ขนมจีบจ้ะ
จีบได้ซื้อๆได้บ่บ่ต้องกินนมได้บ่จีบซื้อๆได้บ่
จีบเลยจีบเลยจีบเลยนั่นล่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อุ้ยชายบิด
นี่ไงจีบไง
คิดภาพเจ้าใส่กางเกงโชว์ดากเบาๆนะ
นั่นไง
เอาบักท่านน้ำเอาทันไหม
ทันไม่เอาจ้ะ
แซ่บนะทันน้ำนม
จีบจีบนี่ก็จะไม่ให้คนกินเหมือนกันเนี่ย
ทันน้ำนมด้วย
ทานน้ำนมเหรอ นมเยอะไหมอ่ะ
นมด้วยนั่นเอาไปด้วยอย่ามาวางไว้
โอ้ย บ้างก่อนถ่ายคลิปก่อนสันย่างไม่เห็นสามสาวกำลังมวน
พี่เข็มมาแล้ว
ครับเอาผู้ใดน้ำกลนเขามาอีกวันนี้นี่แม่นี่แม่ นี่แม่ <laughs> เจ้านั่งไหวมายัง
กินน้ำไม่ยังก่อนที่มาหาเอกแหม่เอกไปไหนล่ะ
เออ โอ้ติเอกบุญบุญบุญ
เฮ้ยเฮ้ยไปยังบุญอ่ะ
เออ เอาละพี่น้องครับน้ำกลนมาอีหลีพี่น้องเอ้ย
ไปยังบุญ
เออ
ไปยัง
สามสาว
อันไหนโอ้
สามสาวสามสาวอีหยังเจ้าเสียบยังไม่บ่นั่น
แม่น
เอ้า คือดีแท้ไม่แนวนี่
เสียงมันยังบ่แตก
จักบาท
วางไหนได้คือแบบว่าค่าตัวหลายไหม
เขาให้ข่อย
เต้
กูปอให้
ขอยคือจักได้แท้จักบาทนี่
พี่รักข่อยให้
มาสอบกันได้เหรอเนี่ย
เต้ มาเบิ่งสามสาวอีกแล้วเมื่อวานนี่ก็ช่วงค่ำๆเพิ่นก็มาซุ่มกันอยู่เถียงพ่อใหญ่แหลมมื้อนี้
วันนี้กำลังมาแรงพระเอกพระเอกคณะคน
มื้อนี้บ่ได้มาเถียงพ่อใหญ่แหลมมื้อนี้เพิ่นมานั่งอยู่พี่มื้อนี้กองเฟียง มานั่งอยู่เล่นกับพระสังพี่ <laughs> พระสังกำลังเอิ้นปลา
รอทายเคยทั้งหกมาอยู่นี่
นี่เด้น้องปลาบ่ นี่น้องปลาเนี่ย แม่ พระสังกำลังเอิ้นปลา ระหว่างตอนนี้ก็มีนางสนมทั้งสามนั่งเลี้ยงข่างอยู่พี่น้องเอ๋ย นางขนมขนมจีบเด้
ขออนุญาตนั่งสูงกว่าหมู่เด้อ
พระสังอยู่นี่
เอาเขามายังเก้าอี้นั่น
เอาให้นั่งสูงกว่าหมู่เนี่ย
เรื่องหยังอยู่หั่น
คอยจะนอนไงสินะแล้วซ้อมโอ้ยสบายสุด
เรื่องไหน มานี่ที่สอน
ขณะนั้นก็มีพานป่ามาแต่ไสผู้พี่น้องนะครับ
เมื่อกี้นี่เอกมันนั่งอยู่นี่พากันมาเอกมันหนีเลยติ
บ่ไม่ไปฝุ่นตะโดนแล้ว
กำลังมาสิย่างมาหาเอก
รับบทได้แน่ห้วย
ฮะ
รับบทได้แน่กำลังดำเนินเรื่องอยู่เนี่ย
บ้างไหนอ่ะ
เดี๋ยวมาบอกเขาให้มันหนูหัวนี่
ระหว่างที่พระสังกำลังนั่งอยู่นี่กับนางขนมทั้งสาม
สนม
สนมสนม
ขนมนี่ขนมจีบไหม
สนม
น้ำขนมทั้งสาม
นี่แหละพระราชาของเฮานั่งเป่า
กำลังนั่งอยู่ครับ พระอันพระสังเพื่อจะเอื้อนป่ามาลงหนองเนี่ยขณะนั้นก็มีโจรป่ามาแต่ใส่กับบุหูครับพี่น้อง
มาแต่ปลามาแต่ปลา
เนี่ยนะโจรป่าท้ายกระเป๋านั่นคือโจร
แต่ก็อย่าลงเถอะ
อืมท้ายกระเป๋า
ต่างอยู่เชิงเปี้ยงเลยเนี่ย
ขณะนี้ก็ไม่เห็นโจรป่า
พี่เค หนูไม่นั่งแล้วนะหนูจืดแล้ว
กำลังมาจอบจอบมองมอง
เป็นไรเดี๋ยวก่อน
อ่าอันนี้คือโจรป่า
นี่อันนี้โจรปลาติเอามีหนวดมีหนวดป่ะ
โจรป่าโจรป่า เออมีหนวดมีหนวด
ไม่นั่งแล้วหนูจืดแล้วอันเนี้ย
เออ โจรป่าครับเพื่อสิมาจับกินนาลีเอาโจรป่าขึ้นมาอย่างสั่นโอ้ยโมเมนโจรนอกแนวนี่
เอ็นเขาเปียก
ผีบ้าหรอกเนี่ย
บ่เหยียบน้ำแทงมา
โอ้ยยำน้ำแทง
เหยียบน้ำแทง
โอ้ป่านี้มีน้ำแทงด้วยเหรอ
มีมี
ปกติเห็นแต่น้ำผีหมอบ
อะไรคือน้ำแข็งเหรอ
น้ำแทงเนี่ยเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่เขาจะไม่รู้คุณอธิบายหน่อยน้ำแทงคือ
น้ำแทงจะเป็นอ่า ไม้ไม้ชนิดหนึ่งเป็นไม้ยืนต้น
อ่า
หน่วยจะเป็นกลมๆ
อ่า
ต้นจะใบใบจะเป็นกลมๆใบจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่
อ่า อืม
แต่ว่าตามลำต้นจะมีแถงๆที่เป็นหนาม
โอ้
อืมหนามซึ่งมันจะหนามยาวมากประมาณ
อ่า
น้องชมพู่อธิบายหน่อยดิน้ำแข็ง
ประมาณนี้เลย
แน่ <laughs> เขาว่าอธิบายเนี่ย
เป็นยังไง อะไรคือน้ำแข็ง
แสดงว่าเจ้าโบเห็นภาพแม่นบ่นี่
อธิบายอยู่นี่แหม่
บ่เข้าใจเลย
ต้นน้ำแทงแหม่
อ่า
หัวจักตาอัน อันงิ้วงิ้วปลา
โอ
อันนั้น้อันอันนั้นนิ้วน้ำมันจะทู่ๆแทงไม่ค่อยลึก
โอ้ อืม
แต่ถ้าเป็นน้ำแทงนี่จะแทงลึกมาก
อ๋ออ๋อใบกลมๆหน่อยๆน่ะบ่หลายๆ
อ่า
บัวล่ะใบกลมใหญ่อยู่
เอาอย่างนี้ในเมื่อโจรป่าเขาอธิบายไม่ได้ เดี๋ยวพลเมือง
คุณไปดูใน Google ไป
พลพลเมืองดีสิบอกบาดนี่
ว่า
ต้นน้ำแทงนี่สิเกิดอยู่น้ำขางห้วยขางหวงขางอยู่น้ำดินดานดานเนี่ยก็มีต้นน้ำแทงสีใบกลมๆน้อยๆคือใบบักกะทัน นั่นน่ะแอมไปเห็นบ่นั่น เนี่ยน่ะต้นเนี่ยอยู่ข้างน้องนี่มันที่ต้นประมาณนี่ล่ะแต่ว่าก็ต้นใหญ่ก็ใหญ่กว่านี้อยู่
อ๋อ อันนั้นบ่แม่นต้นท่านต้นหมักเล็บแมว
อ่าประมาณนี่ล่ะแต่ว่าก็สิสูงหน่อยจักหน่อยแน่ๆผู้ใดเอื้อนบัดนี่โจรป่าเข้ามาแล้วเขามาปล้นเอาของกินเลยบาดเนี่ย
บักหนานี่ เออเพิ่นเลี้ยงนั่นล่ะ
ไปเลี้ยง
เพิ่นล่ะเป็นคนเสีย
เอาผู้ใดเป็นคนซื้อ
เงินข่อยซื้อคัก
เงินซื้อ
เอาโจรนี่คือมีเงิน
ๆเอาก็ค่อยป่นไหม
ป่วนมาเนาะโจรรวยแหม
อ๋อแสดงว่าปล้นได้ อ๋อ เมื่อวานนี้นะครับพี่น้องจันร้อยถ่ายคลิปสามสาวนะครับ
เพิ่นเบิ่งหลายบ่
มีมีคนนั่นคอมเมนต์เข้ามาว่าถ้ามีสาวๆที่ไหนมีเข็มที่นั่นเพิ่นว่า
โอ้หมู่หนูนี่ล่ะเอิ้นเล่ามา หนูเอิ้นเล่ามาป่วน
นั่นนั่นตาเหลี่ยมแล้วตั้งนั้นพ้นพ้นนั่งพ้นบ่แม่นนั่งข่อย อ่า
อืม
เอาแต่ปัดปัดโอ้ปัดตัวน่ะ
โอ้โอ้ยก็สิเสียดายหมดดอกแล้วเนาะ
ตัวน่ะ เอาใจกันดีๆเนาะป้อนในที่ละผู้ต้องขังครับป้อนแน่นั่น
ไป
โอ้กระดาษที่ช่วยกันแล้ว
โอ้ย
เนี่ยนะ
เราก็เอาจู่ๆให้ทุกคนนั่นล่ะสาวแคนดี้
ปากให้แล้วล่ะ เช็ดปากให้แล้วล่ะ
เออ
มันสิรถตัว
เออ
เช็ดปากให้แล้วล่ะ
เข็มนั่นเข็มนั่นบ่ปานใดเด้อเดี๋ยวเนี่ย
อ๋ออ๋อเพิ่นบอกให้เสร็จไป
เออนั่นน่ะเห็นว่านั่นน่ะนั่นนั่น
ปากก็แม่นนาหาขัวคนเลย
หานี่เซ็ตมือแล้วเด้ที่ถือไปมา
เออ ผู้ชายเนี่ยบ่ปานใดแต่ผู้หญิงเนี่ยบ่แน่เด้เนี่ยผู้หญิงบ่แน่เบิ่งสายตานี่พี่น้องอืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาตัวตัวนั่นนั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้ว อ่าอันเด้อชมพู่ชมพู่
อย่านะอย่านะตัวรถคันนี้ใหญ่มากเลย
เอานั่งอยู่น่ะคือบ่ไปเซ็ตได้นั่นนั่งอยู่ตั้งนั้นเออ
โอ้ย
เออเกรงใจเสด็จพรเนี่ยเพคะ เสด็จพ่อนางเฝ้าลูกอยู่
พี่น้องครับเฮาเล่นเว้านัวหัวม่วนกันเด้อพี่น้องเด้ออันไหนคือมาซ้อมอ่ะอันไหน
เอาล่ะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งเบิ่งกล้องเขานะกล้องถือบ่
กล้องถืออยู่ถืออยู่
มี
บ่เบิ่งให้แน่
สองร้อยกว่าบาทถืออยู่ดอก
เรื่องมันมีกล่อง
เบิ่งให้แน่เอาไว้
เอาเบิ่งหน่อยเห็นอยู่ไหมเนี่ยไปก็เห็นอยู่ไหม
เอามาสิถือให้นั่น
บ่บ่บ่เห็นอยู่ไหม
โอ้ยมันเห็น
กำลังดำเนินเรื่องอยู่เลย
บ่ลำเนินเดี๋ยวเอา
บอกพี่น้องอยู่ว่าเนี่ยคือเฮาเล่นกันเว้านัวหัวม่วนพี่น้องอย่าไปคิดหยังหลาย
แม่น แม่นเจ้าน่ะเรียนข่อยนะเอาจริง
เอาจริงกันที
เออ
เออก็แล้วแต่เจ้าเด้อจ้ะนะเออทำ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 บ่ตัดก่อนสิลงเบิดเลยก่อนสิลงเบิดสุแนวเลยเอ้าคลิปข่อยแม่หนีแม่
ตัดออกเด้อมองนี่เด้อ
เอาแล้วเอาแล้ว
คลิปข่อยแม่
พอมันแห้งปวดเมื่อกี้
ก็แล้วแต่ละคลิปข่อยแม่เอา
ไม่ไม่เมื่อกี้
แล้วแต่เจ้าแล้วแต่เจ้านะคลิปข่อยก่อนสิลงเบิดเลยพี่น้องครับอยากให้ลงบ่ครับกดหนึ่งเข้ามา โตโตหาสารพัดทำตั้งจัง
จังจังอยู่ใช่อีก
ว่าได้แล้ว ไอ้กันใช่
จังจังจังได้เท่าหัวมือ
เจ้าสิมาบ่นั่นเรามาซอยพระเอกเข็มนี่เนี่ย พยานทั่วลงว่าซั่นเจ้าตัดออกแล้วข่อยบ่ตัดข่อยมากจังซี่ล่ะ
ข่อยว่าจะถึงเดี๋ยวนี้
แล้วแต่เจ้าเด้อ
เขาไม่ได้บอกจะตัดเนี่ย
เตี้ย เนี่ยเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย ฮู้ แล่นซ้ำนี่ก็เมื่อย
ข้างหน้านั่น
แลนสามเก่านะหุ้ย
เอาชุดอยู่ข้างบนชุดพากันลงมาตารางเลย
เอาเทิงแล่นทั้งเว้าเด้อมันก็เลยเมื่อย
เลยลองเบิ่งเหรอ
นี่ล่ะ
มี
อันใดค่ะ
พากันลงมาข้างล่างได้ยังไง
เอา
เห็นพอแล้วนางผู้เดียวก็เลยว่าโอ้เป็นแต่บรรยากาศมันแต่มาซ้อม
เป็นห่วงพ่อ
ขาเพิ่นก็มีเพิ่นก็สิย่างมาซั่นตัว
บอแล้วมานั่งหมองบรรยากาศมันตะซ้อมนี่ไหมมีหอดหมองนางโอบด้วย
เจ้าก็ถามแปลกเนาะพระเอกเข็มลงมาได้จังได๋ว่าขาก็มีก็ย่างมาตัวเนาะ
สายเบรก
พ่อ ห่วงพ่อตัว พ่อจะบอกในว่าเจ้าหอลงมาบ่ได้
เออ พี่น้องเมื่อวานในคอมเมนต์มาว่าไทยน้องปันปันให้เบิ่งดูๆหน่อยเด้อเพิ่นว่า
บอกให้ได้พ่อ
อืมขอบคุณค่ะ
เพราะว่าช่อง ช่องเพิ่นมันก็ไลฟ์สดอยู่พี่น้อง
อีก
แม่นบ่ล่ะ
เพิ่นก็อยากเบิ่ง
โอ้เท่ง
ช่อง
เพิ่นก็
รถ
น้องปันปันก็
มันบ่
เขาเขา
ไลฟ์สดอยู่
เป็นเวลาบ่ตรงกันไง
ตัวพี่น้อง
อื
ไล่เสร็จแล้วเพิ่นก็อยาก
ม
เขียวเลยวะ
เพิ่นอยากเบิ่งตลอดอะนะแต่หนูบ่ได้ไล่ตลอดมา
อ๋
ว่าไปพร้อมพ่อ
ซ้อม
อ
หัวเขาไปน้ำเดีย
น่ารักมาก
แต่ว่า ก็ขอบคุณหลายๆมีแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องน้องปันปันมาติดตามช่องจารย์หลอยหลายคนอยู่
อืม
นะครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
เป็นกำลังใจฝาก
สุดยอด
เอฟ ซี ท่านอาจารย์หลอยด้วยนะคะ
ครับฝากติดตามน้องปันปันนำ
ช่อง ปันปันลำเพิ่น Official ด้วยค่ะฝากน้ำเด้อ
นี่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 นะครับ
ถ้าครบสองหมื่นคนติดตามจะแจกเสื้อยี่สิบตัวนะคะตอนนี้
ป้า
เดี๋ยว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 บ่ได้บ่ได้บ่ได้
หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย
โอ้ยเขาโฆษณาอยู่อย่าเฝ้าเลยโอ้ยอย่าเฝ้ามาขัดแล้วเขาโฆษณาอยู่ไหม
บ่ได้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  บ่ได้
ได้มันต้องได้
ยี่สิบยี่สิบตัวบ่ได้
ได้
บ่หือ
มีงบสำนั่นไหม
บ่หือ
งบเบิดแล้ว
เอ
เขาหมื่นหนึ่งเขายังแจกหาสิบตัวพุ่น
อ เอาเอาอันนี้อันนี้สองหมื่นไหม
ผู้ใดหมื่นหนึ่ง
ได้ไหม
ป้าเจ้ารวยเนาะ
เออ
บ่ได้รวยเด้แต่ว่าก็
เอาเอาเอาของเฮาต่อของเฮาต่อ
เอฟ ซี เจ้าหลายเนาะ
อืมอย่าไปสนใจของเฮาต่อของ
ขายหน้าไม่
ขายพวกกันขายหน้าขนาดนั้น
เฮาต่อ
หนูหน้าบ่มีหนูจำบ่แล้ว
อย่าไปสนใจเฮาเอาเอาของเฮาต่อเท่าไหร่ก็สองหมื่น
ค่ะ ครบสองหมื่นคน
อืม
ขึ้นนะคะ
อืม
ก็จะแจกเสื้อยี่สิบตัว
จ้า
อ่าเดี๋ยวสิโพสต์ใน
เออขึ้นซ้ำ
อ่า
หน้าเฟซ
ไหนขึ้นซ้ำไหนพ่อถามมาขึ้นซ้ำไหน
ขึ้นซะหน่อย
ขึ้นทุก
ผลละประมาณสามร้อยกว่าวิผลละจังลง
ขึ้น
บ่แม่นบังไฟอะไรก็ดี
ปาด
อืม
ให้เงินซื้อกินกับพากันซื้อถิ่มชื่อกว้างแถบ
ปาด
แม่นบ่ ตัว
เอาบ่ท่านกินเตี๋ย
ผู้ลางคนหดบ่กินปิดปากไว้ก็มี
เออ
อืม
เอาหนูกินแล้วถุงนึงทาพี่ปันเบิ่ง
บ่ตาบ่ตากินแล้วถุงนึงโอ้ตายแล้วกูก็ผิดคักแต่ว่ากูเอาซะกูก็ผิดแห้งแต่ได้บัดนี้
เหมือนตั้งใจวางเลย
เอาสินะบ่เอามีดมาแทงกูซะสู
จริงจัง
จริงจังขนาดนะ
ไม่มีตะเลียบไปค่ะได้ปะ
ตาตีหมอกออกไหม
ฉันจะเอามีตะเลียบตัดเธอ
เออ
ทีละนิดทีละนิด
น้องชมพู่คือเป็นคนจังซี่เนี่ยเว้าซ้ำนี่แม่ตาตีปันมาเขียบสุกไหมพี่น้องครับ
ปาดสีกล่องเขียนแม่งามอ่ะ
อืม อิ
ยี่ห้อ
เอาตาก็เป็นจัง
หยังตี
อะไรอ่ะ
ซั่นโอ้กล้องไข่งามแม่นบ่เบิ่งให้นะ
เอาก็สวยแม่นกล่องเจ้าอะงาม
ปันปันดูให้หน่อย กล้องสวยนั่นน่ะเออเขามาหมุนเข้าไปรอดลูกเอ้ย
สวยเลย
หมุนเข้าไปมันแล้วซะ
แต่ว่าอีหยังตีกับว่า
อะตาตีปันมาเขียบสุกโอ้ยหูเอ้ยหูสิปาดไปจี้แทนหูหมูอยู่เด้อเนี่ย สร้างคนว่ะ
เจ้าหิวข้าวเต็ม
บ่คันเว้าหยังขึ้นมาเนี่ยเพิ่นเพิ่นอยากให้เฮาไปออกทางงัดสี่งามสามงามอะนะ
โอ้ยแล้วก็บอกมันบอกห้าละ
เออแต่ว่า จะว่าหยังตีเพิ่นว่าได้ว่างั้นเออ
เฮ้ยกะสิ
แนวตีมันก็สิมีอยู่สองสามแนวเท่านั้นแนวตีนั่นน่ะ
บักเขียบบักเขียบบักเขียบ
บักเขียบ
เขียบตาตี
อีหยังแน่สองสามแนว
บักเขียบตี บักเขียบตีเออเล็บงัวตี
มี
บักมี่มันบ่เคยตีหรอกอีหลาอย่าเว้า
โอ้ยมันสูงมันแตกออกมันก็ตีเลย
ของยืมสมุดไป
เที่ยงเอาตัวไหน
อันนั้นเขาเอิ้นว่าอันนั้นเขาเอิ้นว่ามันยะ เอาผู้เฒ่ามาแต่ไสบัดนี่ สุกๆสั้นๆมา
โอ้ยเจ้าก่อยทายน้ำแน่เจ้าก็เหลือไปก่อยทายน้ำแน่ทุกคน
เรื่องนี้ไม่หอดสู้ชกพี่น้องครับ
เออเบิ่งแน่บ่
ข่อยมากกว่าเจ้าเจ้ามาญาติข่อยได้พระเอกเข็ม
คอยตีญาติเจ้า
เจ้าคือเป็นคนอย่างสี่เอา
เอาคอยญาติเจ้าติ
ปัดตัวผมเมื่อบ้านข่อยสิบ่แวะบ้านเจ้าเด้อ
ฮะ
อย่าเด้ออย่าเด้อข่อยสิบ่แวะบ้านเจ้าเด้อ
แม่รถ
แวะ
เอาไปไล่สด
แวะบ้านน้ำอ้อยนะแวะน้ำ
คือภาพบ่
กาเช็คยังอ่ะ
แม่ภาพเป็นไล่สด
เออแวะน้ำอ้อยน้ำ
บอกก็บอกเถอะ
เออ
คอยชุนให้เจ้า
ศูนย์แล้ว
อืมคอยไล่สด
เอา
ต้องพี่เข้มคิด
เอาซ้ำนี่ละ
บอกคอยไล่สดเลย
บอกข่อยพ่อแล้วเอาเลยพี่น้องซ้ำนี่แหละครับพระเอกเข็มมันศูนย์แล้วพี่น้องครับขออนุญาตไปซ้ำนี่แหละพี่น้องครับไปแล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับไปอากาศใจมาต่อแล้วครับไปแล้วครับหนีหรอกอ่ะบายบายน้องบอลปานน้องไป
บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันฝากติดตามด้วยปันปันลำเพลิน
ฝากติดตามฝากติดตามฝากติดตาม
Official นะคะพี่น้องกันครบสองหมื่นคนแจกเสื้อยี่สิบ
ครับผม
บอกกันที่มาพี่น้อง
ตัวเดี๋ยวจะซุ่มแจกใน Facebook นะคะ Facebook ปันปันจริยา
จ้า
เดี๋ยวอะไร
เพชรบ้านแพงฝากติดตามด้วยค่ะ
จ้าเบิ้งคลิปนี้อย่าลืมกดแรกกดไลค์ให้พ่ออาทิตย์ด้วยนะพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวนะ
<laughs> เบิ้งคลิปนี้อย่าลืม
ฝากน้องด้วยฝากน้องๆด้วย
เออฝากนะครับในตาตีคือบ่เขียบซุกนี่พี่น้องครับเนี่ย
ฝากด้วยนะคะพี่น้องค่ะน้องชมพู่เพชรบ้านแพงลำเพลิน
จ้า
Official ค่ะ ช่อง YouTube นะคะ
จ้า
Facebook ชมพู่สุภาวดีภาษาไทยนะคะแล้วก็ไอ
โอเคภาษาไทยเนาะ
จี ผู้สุภาวดีภาษาอังกฤษนะคะฝากติดตามน้องก็
ว่าปันเนี่ยชื่อวงบ่
TikTok ชมพู่นะคะ สวัสดีค่ะ
TikTok ชมพู่ด้วยนะครับฝาก TikTok จันหลอยด้วยครับ TikTok ก็มีนะครับหลอยครับ พอแล้วครับไปเอกเข็มแน่นะครับไปแล้วครับพี่น้อง bye bye
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป